mombie
หัวนมแตกเจ็บหัวนมเพราะอะไร
ค่ะอันนี้เป็นเรื่องวิดีโอนิดนึงนะคะคุณแม่ขาตรงนี้ที่ให้คุณแม่ดูเนี่ยไม่ได้มาเป็นแบบว่าเป็นวิชาการมากแต่ว่าจะเป็นเหมือนกับการเล่าเรื่องแบ่งปันนะคะคุณแม่เห็นนะต้องขออภัยนิดนึงนะคะที่เป็นภาษาอังกฤษจุดข้างบนที่เขียนว่า
อา
hard palate อันนี้ก็คือเพดานแข็งคุณแม่เห็นไหมคะมันจะเป็นขาวขุ่นๆแล้วพอต่อจากขาวขุ่นๆเนี่ยจะเป็นสีเนื้ออันนั้นเราเรียกว่าเป็นเพดานชนิดอ่อนก็หัวนมจะต้องอยู่ตรงเพดานแข็งต่อจากเพดานอ่อนนะคะทีนี้ปัญหาคืออะไรคนที่หัวนมสั้นมันไปไม่ถึงค่ะพอไปไม่ถึงมันจะอยู่ตรงเพดานแข็ง
อืม อา อืม ค่ะ
ทีนี้ปัญหาคืออะไรโอ้โหดูดนมกี่ครั้งคะคุณหมอแอม
คือเหงือกงับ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 แข็งแข็งงับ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 ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ มันถูเข้าถูออกแบบนี้
อะฮะ
เป็น10เป็นร้อยครั้ง
ใช่ค่ะ
จะไม่ถลอกไม่เจ็บได้อย่างไร
ใช
นี่คือสาเหตุว่าทำไมหัวนมสั้น
่ อ๋อ
ถึงได้หัวนมเจ็บและแตก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ไขคนที่หัวนมสั้น ให้หัวนมสามารถยืดยืดยืดไป
อือฮึ
ให้มันไปถึงตรงที่มันเป็นแข็งต่อจากอ่อนแก้ปัญหาจบนะคะทีนี้ในวิดีโอนี้จะให้ดูนะคะคุณแม่คะครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นชนิดที่เป็นแบบดูดไม่ถึงก็จะเห็นว่ามันเสียดสี
ค่ะ อา
นะคะที่หัวนมแล้วเดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นชนิดที่ว่ามันไปถึงมันจะไม่เสียดสีหัวนมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเข้าเต้าที่ไม่ถูกใช่ไหมคะอาจารย์
อันนี้ดูดนมแต่ว่ามีปัญหาเรื่องหัวนมสั้นจะเห็นว่าหัวนมเนี่ยจะอยู่ตรงเพดานแข็งเห็นไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วแต่ละครั้งที่ลูกงับละคางเห็นไหมคะที่บอกว่าตัวคางจะเป็นตัวที่ทำให้น้ำนมออก
อ๋อ
มันขยับแบบนี้ค่ะมันก็ขยับให้หัวนมไปชนเพดานข้างบน
ค่ะ อะฮะ
ซึ่งตอนตรงส่วนต้นเนี่ยมันจะเป็นเหงือกเป็นฟัน
ค่ะ
มันแข็งนะคะ
เหมือนเอาแบบฟันงับเอาเหงือกแข็งแข็งงับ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 
ใช่ มันเหมือนเอาเหงือกงับงับงับอย่างเงี้ยค่ะ
บี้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 อา
เป็นหลายๆครั้งมันก็แน่นอนหัวนมต้องแตกต้องเจ็บแต่อันนี้ค่ะเดี๋ยวจะดูนะคะอันต่อไปเขาชี้ให้เห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะดูดแล้วต้องยาวขนาดนี้
อะฮะ
ก็จะไม่ไปถูกที่ตรงเพดานแข็งเยอะเห็นไหมคะ
อา
มันยืดมายาวกว่าเดิมเราก็ทำให้หัวนมเนี่ยมันมาอยู่ตรงที่แข็งต่อจากอ่อนก็จะทำให้ไม่เจ็บ
อื
แล้วจะเห็นว่าตรงโคนหัวนมเนี่ยมันเป็นลานนม
ม อื
ที่มาโดนกับเหงือก
ม ค่ะ
ไม่ใช่ตรงส่วนของหัวนมแค่นี้ค่ะคุณแม่
อ๋อ